จุบโชคดี คุณต้องชนะให้ได้ ไม่รู้จักละอายเลย รับคำสั่ง สู้ๆ เกือบแล้ว สู้ๆ เร่งแรงหน่อย พยายามอีกหน่อยนะ สู้ๆ อดทนไว้ อย่าทิ้งความหวังนะ อดทนไว้ หัวหน้าทีมพ่ายแพ้ เป็นไปไม่ได้ ชนะแล้ว โจทีมเจ๋งมาก เขาชนะได้จริงๆ เก่งมาก จริงๆแล้วนับถือ เจ๋งจริงๆโจทีม เมื่อกี้ข้อมือของฉัน ดูเหมือนจะตะคริวขึ้นนิดหน่อย ปกติ คนที่อายุมาก ก็เป็นแบบนี้กันหมด มู่จางกวน คุณอายุมากกว่าฉันและเซียวหนิงแปดปี หมัดกลัวคนหนุ่ม ยิ่งไปกว่านั้น ฉันยังมีเทพีแห่งโชคดี จุบโชคดี การสนับสนุนที่ดีขนาดนี้ จะคิดจะแพ้ก็ยาก ดูเหมือนว่า เป็นฉันที่คิดมากไป คู่รักดูเหมือนจะรักกันดี เซียวมู่ ถึงตอนนั้น คุณต้องมาร่วมงานเลี้ยงแต่งงานด้วยนะ งานเลี้ยงแต่งงานมีให้เต็มที่ แต่การเดิมพันนี้ล่ะ ควรจะทำตามก่อนหรือเปล่า ร้อนใจขนาดนี้เลยเหรอ โจทีมไม่เคยชนะเลย โจทีม การแข่งขันเล็กน้อยนี้ ไม่พอให้ดูเลย ทุกคนว่าใช่ไหม ใช่เลย ฉันขอเสนอว่า ชนะสองในสาม ทุกคนพูดว่า ดีไหม ดี มาเล่นอีกสักรอบเถอะ ใช่เลย นานแล้วที่ไม่ได้สนุกขนาดนี้ อันนี้ ดีจัง ต้องให้คู่แข่ง แพ้อย่างยอมรับ ทำไมครั้งนี้ไม่ห้ามฉันเลย โจเย่เขาจะชนะ โจเย่เด็กนี่ ปีเหล่านี้เปลี่ยนแปลงไปมากจริงๆ ฉันได้ยินว่า มีครั้งหนึ่งเขาเพื่อช่วยเหลือผู้ถูกจับ สู้จริงโดยไม่ตั้งใจทำแขนขวาเจ็บ สู้ต่อเนื่อง กลัวว่าอาจทำให้บาดเจ็บเก่ากลับมา สู้ๆนะ เกือบร้อยแล้ว อดทนไว้นะ อดทนไว้นะ ไม่ได้ ไม่สามารถแข่งต่อไปได้ เรายอมแพ้ เรายอมแพ้ เซียวหนิง ฉันรู้ว่าคุณยังเป็นห่วงฉันอยู่ ถึงแม้ว่าจะชนะอย่างไม่ยุติธรรม แต่จะทำให้ผิดหวังไม่ได้ น้ำใจดีๆของเซียวหนิงล่ะ คุณเป็นห่วงเขาขนาดนี้เลยเหรอ เซียวหนิง คุณสามารถยอมแพ้แทนโจเย่ได้ไหม โจเย่ คุณยังโอเคไหม แขนรู้สึกเป็นยังไงบ้าง อย่าจับ สกปรก พ่อบอกฉันว่า คุณเคยบาดเจ็บที่ไหล่ขวา ทำไมไม่บอกฉันล่ะ ถ้าคุณยังแข่งต่อไป ถ้าบาดแผลเก่ากำเริบจะทำยังไง ดังนั้นคุณจึงเป็นเพราะกลัวว่าบาดแผลเก่าของฉันจะกำเริบ ถึงยอมแพ้ในการแข่งขัน ถ้าไม่อย่างนั้นล่ะ ไม่มีความจำเป็นต้องเสียแขนเพื่อการแข่งขัน เสียแขนไปเลย โง่ ฉันไม่ได้ทำเพื่อการแข่งขัน ฉันทำเพื่อคุณ โอเค โอเค ตอนนี้คือ เสมอหนึ่งต่อหนึ่ง ต่อไปนะ เราแข่งดันพื้นกันเถอะ บอส นั่นมันง่ายเกินไปแล้ว เพิ่มเดิมพัน คนละสองอย่าง พอดีห้าสิบกิโล ใช่ เพิ่มเดิมพัน เพิ่มอีกนิด มาเพิ่มอีกหน่อยสิ ใช่มันน้อยเกินไป คุณทำกับฉันเถอะ แต่ฉันไม่ใช่แค่ห้าสิบกิโล ไม่เป็นไร เขาแบกยาง ภรรยาหลักของฉัน เป็นฉันที่ได้เปรียบ มา ขึ้นมา กอดให้แน่น เริ่ม สาม สี่ ห้า สู้สู้ หก เจ็ด แปด เก้า ฉันแพ้ ฉันขอโค้งคำนับ งั้นเราทุกคนก็ขอบคุณท่านมู่กันเถอะ ลำบากนะ ดี ใช่ขอบคุณท่านมู่ โอเคนะ ไปฝึกกันเถอะ ใช่ ไปกันเถอะไปกันเถอะ ทีมนี้สุดยอดจริงๆ โจเย่ งานแต่งงานของพวกคุณสองคน จัดงานค่อนข้างรีบ ถ้ามีอะไรให้ช่วยบอกได้เลย คุณพูดมาเถอะ เจ้านาย ท่านสบายใจได้ ทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้ว ว่ากันตามตรงมันบังเอิญจริงๆ งานแต่งงานของฉันกับหวานซิน และงานแต่งงานของหัวหน้าทีมกับเซียวหนิง ทั้งสองงานจัดในวันเดียวกันเลย จริงเหรอ มู่ถังเซิง ก็ถือว่าเราเป็นครอบครัวอุ่นครึ่งหนึ่ง ถ้าอย่างนั้น ครอบครัวอุ่นของเรามีความสุขสองเท่าเลย พอดีเลย พรุ่งนี้ฉันจะไปกับหวานซิน ไปซื้อเครื่องประดับทอง เซียวหนิงไปด้วยกันนะ พรุ่งนี้ฉันยังมี ดีเลย โจเย่ ทำไมต้องตอบรับมู่ถังเซิง จริงๆก็ต้องเตรียมอยู่แล้ว แหวนเพชรและของใช้ในบ้าน ต้องซื้อสำหรับการแต่งงาน คุณบอกความจริงกับฉันเถอะ ทำไมถึงต้องไปกันแน่ แล้วทำไมไม่ไปล่ะ กลัวใช่ไหม ฉันกลัว เห็นผู้ชายที่รักมาสิบปี คุยเรื่องแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่น ฝันถึงอนาคต คุณต้องเสียใจมากแน่ๆ คุณกำลังพูดอะไรที่ไม่เข้าท่าอยู่เหรอ การแต่งงานต้องซื้อของใช้ เรื่องจุกจิกของงานแต่ง คุณไม่เคยพูดคุยกับฉันเลย เหมือนกับว่าแค่วันแต่งงาน ฉันแค่ไปเข้าร่วมก็พอ ฉันแค่รู้สึกว่าคุณยุ่ง ไม่อยากให้คุณลำบากกับเรื่องจุกจิกเหล่านี้ แล้วถ้าเป็นมู่ถังเซิงล่ะ คุณคงยินดีที่จะรบกวนเขาใช่ไหม โจเย่ คุณไม่เคยพูดคุยเกี่ยวกับอนาคตกับฉัน คุณไม่อยากใช้เงินของฉัน คุณชอบอะไรไม่ชอบอะไร ฉันไม่รู้เลย แต่มู่มู่ถังเซิงเขารู้ โจเย่ โอเค ตั้งแต่คุณลงเครื่องมาจนถึงตอนนี้ พูดถึงมู่ถังเซิงตลอดเลย ไม่รู้เลย ยังคิดว่าคุณกับมู่ถังเซิง เคยอยู่ด้วยกันมาก่อนนะ ฉัน ถ้าอย่างนั้นถ้าโจทีมใจดีขนาดนี้ ก็เตรียมกระเป๋าเงินของคุณให้พร้อมนะ ฉันยังต้องจัดการงานบางอย่าง โอเค คุณไปทำงานก่อน ฉันรอคุณ โจเย่ขอลา ยังต้องแนะนำงาน รอเขาหน่อยนะ ระหว่างประเทศกำลังทำสงครามอยู่เหรอ ราคาทองแพงขนาดนี้แล้ว เซียวหนิง ทำไมคุณมาคนเดียวล่ะ หัวหน้าทีมโจล่ะ ทำไมไม่มาด้วยกันล่ะ จริงๆ ด้วย เรื่องแต่งงานของพวกเขา เป็นเพราะความอิจฉาของเซียวหนิง แค่แสดงละครตลกเองเท่านั้น เลือกทองสามอย่างแบบนี้ คนเดียว น่าสงสารเกินไปไหม นี่ชัดเจน ฝ่ายชายไม่ให้ความสำคัญกับคุณเลย ฉันก็หวังว่าโจเย่จะได้สบายเหมือนมู่จางกวน แต่คนที่มีความสามารถต้องทำงานหนัก ฉันควรเข้าใจเขา เซียวหนิง เรียกฉันว่าคุณหวิน คุณ นักเรียน ช่วยไปซื้อขวดน้ำให้ฉันหน่อยได้ไหม อืม ดี ฉันจะกลับมาเดี๋ยวนี้ วินหนิง คุณยังอยากดึงดูดความสนใจของถังเซิงอยู่เหรอ ไม่รู้จักละอายตามเขามาเป็นสิบปี เขายังไม่ยอมแต่งงานกับคุณ อิจฉาอีก คุณทำตัวต่ำต้อยก็ควรมีขีดจำกัดนะ คุณ คู่มั่นของฉันพูดแล้ว ปากเสียต้องได้รับการจัดการ รีบหาทางให้ฉันโดนตีเพื่อทำให้คุณสมหวัง คุณดูแลสามีของฉันมานานขนาดนี้ โจเย่จริงๆไม่เลือกเลย ผู้รับช่วง ผู้ชายคนนี้มู่ถังเซิง ฉันใช้เวลาไปสิบปี เมื่อวานนี้ฉันเพิ่งเห็นตัวตนที่แท้จริงของเขา ผู้ชายแบบนี้เธอยังยอมรับได้เหรอ งั้นฉันขอให้พวกคุณมีความสุขตลอดไป เธอ โอ้ย ขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันไม่สนหรอกว่าเธอจะตั้งใจหรือไม่ เธอกล้าทำได้ยังไง เซียวหนิง ขอเธอเมตตาหน่อย ปล่อยฉันเถอะ หวานซินเธอไม่เป็นไรใช่ไหมเวินหนิง เธอกล้าทำตอนฉันไม่อยู่ ทำร้ายหวานซิน ทั้งเซิง อย่าโทษเซียวหนิง เป็นความผิดของฉันเอง ทำให้กำไลหยกของเธอแตก เซียวหนิงตีฉันสองทีเพื่อระบายอารมณ์ ก็สมควรแล้ว เวินหนิง รู้แล้วก็ทนไว้เถอะ พอแล้ว เวินหนิง หวานซินก็พูดแล้ว เธอไม่ได้ตั้งใจ เธอยังไม่ยอมปล่อยอีกเหรอ กำไลปลอมอันนี้ มันก็เป็นของปลอมที่เธอซื้อมาอยู่แล้ว ตบของเธอนี่ มีเรื่องส่วนตัวอยู่บ้างใช่ไหม ของปลอม ฉันเคยบอกไปแล้ว ให้หวานซินส่งกำไลให้เธอได้ เป็นเธอเองที่ไม่เอา ตอนนี้ก็ใช้กำไลปลอมเป็นข้ออ้างทำร้ายอีก ปีเหล่านี้ วงตระกูลเหมือนกับฉัน จริงๆแล้วทำให้เธอเสียคน มู่ถังเซิง พวกคุณทำสร้อยข้อมือของฉันแตก แล้วยังชี้หน้าด่าผู้เสียหาย นี่แหละคือการอบรมของเธอ แล้วเธออยากทำอย่างไร แน่นอนว่าต้องให้ของรักของเธอ ชดใช้สร้อยข้อมือของฉัน ดี คุณหนูเหวิน พอหรือยัง ตอนนี้รู้แล้วว่าต้องร้องไห้ เซียวหนิง อย่าทำให้วุ่นวายอีกเลยนะ ฉันเคยบอกแล้ว ถึงฉันจะแต่งงานกับหวานซิน ก็ยังจะดีกับเธอเหมือนเดิม เรื่องตลกทั้งหมด ก็จบแค่นี้เถอะ เธอไปบอกบอสเถอะ ไม่แต่งงานกับโจเย่แล้ว เราก็ยังดีเหมือนเดิม เอาเล็บของเธอออกไป เอาเล็บของเธอออกไป ใครทำ หัวหน้าทีมโจ ฉันเผลอไป ทำสร้อยข้อมือหยกของเซียวหนิงเสีย แต่เธอได้ตีฉันไปแล้ว โอเค เรื่องนี้ก็จบแค่นี้เถอะ หัวหน้าทีมโจ ก็อย่ามายุ่งอีกเลย เมื่อไหร่จะจบแค่นี้ ถึงตาผู้ทำร้ายพูดแล้ว เธอพูดเถอะ ไม่กลัว พวกเขาทำสร้อยข้อมือของฉันแตก เธอดูสิ นั่นคือของขวัญจากแม่ บอกว่าจะให้กับลูกสะใภ้ ดีมาก อย่าร้องให้แล้ว ยืดหลังให้ตรง ศัตรูของเธอกำลังมองอยู่ ดีมาก อืม สร้อยข้อมือของตระกูลโจสืบทอดกันมาสามรุ่นราคาตลาดแปดล้านทั้งสองท่านต้องการให้เป็นเรื่องสาธารณะหรือเรื่องส่วนตัวอะไรนะแปดล้านแต่เธอก็ทำร้ายฉันเหมือนกันอย่าพูดว่าตระกูลโจข่มเหงคนอื่นหนึ่งตบมีค่าแปดล้านทั้งตัวของเธอรวมทั้งผิวหนังและเนื้อคุ้มค่ากับแปดบาทไหมเธอโจเย่มู่ถังเซิงถ้าเธอไม่เชื่อเธอเอาเงินน้อยๆนี้ไปก่อนไปตรวจสอบดูหน่อยฉัน ฉันจะไม่ขัดขวาง เราไม่มีเงินงั้นก็ดีงั้นก็ให้เป็นเรื่องสาธารณะทำลายทรัพย์สินของผู้อื่นงานแต่งงานของทั้งสองดูเหมือนว่าจะต้องใช้ชีวิตในคุก ถังเซิงนักเรียนเธอรีบคิดหาวิธีหน่อยแปดล้านฉันไม่อยากติดคุก เซียวหนิงเธอพูดอะไรหน่อยสิแค่เธอยินดี ยินดีที่จะให้อภัยน่าขำทำไมฉันต้องให้อภัยเซียวหนิงตั้งแต่เขากลับมาคุณก็ไม่เหมือนเมื่อก่อนเข้าใจคนอื่นมากขึ้นตอนนี้คุณกลายเป็นจุกจิกจู้และยังโหดร้ายสิ่งที่คุณเรียกว่าการเข้าใจคนอื่นคือให้ฉันทำฟันแตกกลืนลงท้อง มู่ถังเซิงถ้าคุณเข้าใกล้คู่มั่นของฉันอีกก้าวฉันจะทำฟันคุณแตกคุณ เซียวหนิงฉันรู้ว่าคุณเกลียดฉันที่จะแต่งงานกับเซิงแต่เรารักกันจริงๆถ้าคุณยังโกรธไม่หายจะตีฉันยังไงก็ได้ฉันผิดนี่คือท่าทีที่คุณรู้สึกเสียใจคุณไม่รู้หรือว่าผิดคุณกลัวติดคุกตายใช่ไหม เซียวหนิงขอแค่คุณยอมปล่อยวางฉันสามารถพิจารณาได้ไม่แต่งงานกับหวานซินแบบนี้คงได้ใช่ไหม มู่จังกวนคิดว่าตัวเองมีค่าเท่าไหร่แม้แต่ในประเทศและต่างประเทศในแบบที่มีชื่อเสียงที่สุดก็ขายไม่ได้ถึงแปดล้านหรอกคุณศกคุณต่ำต้อยอย่ามาพูดเรื่องความรู้สึกกับฉันเสียเงิน รักมากเกลียดมากเซียวหนิงกลายเป็นแบบนี้พูดให้ตรงก็คือแค่รักแต่ไม่ได้ ลุกขึ้น หวานซินก็เอาเงินสินสอดมาชดใช้ให้เซียวหนิงเถอะอะไรที่เรียกว่าสามทองห้าทองไว้ค่อยพูดทีหลังอะไรนะคุณบ้าไปแล้วเหรอเงินสินสอดต้องไม่มีขาดแม้แต่บาทเดียวคุณยังเคยสัญญากับฉันซื้อเครื่องประดับทองชุดเต็มให้ฉันขาดแม้แต่ชิ้นเดียวไม่ได้งั้นคุณก็เอาเงินสินสอดของคุณไปใช้ชีวิตในคุกตลอดครึ่งชีวิตที่เหลือเถอะนักเรียนถังเซิงฉันฉันเพิ่งจะรีบไปหน่อยฉันไม่ได้ตั้งใจเงินสินสอดและทองห้าฉันได้บอกกับญาติและเพื่อนที่บ้านไปแล้วถ้าทุกอย่างหายไปฉันจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไรถึงฉันตายก็ยังหลับตาไม่ลง ถ้าหลับตาไม่ลงก็เปิดตาไว้ถึงแม้จะตายจริงๆเปิดตาก็ยังสามารถฝังได้คุณ หวานซิน เรื่องของหัวหน้ามู่เราจะไม่ยุ่งเกี่ยวแล้วจำไว้ว่าต้องเอาเงินมาส่ง เพิ่งได้รับการแจ้งเตือนด่วน ฉันต้องกลับไปที่หน่วยอีกครั้ง แต่คุณสบายใจได้ งานแต่งงานฉันจะต้องไปให้ได้เวินหนิง ฉันจะกลับมาแต่งงานกับคุณให้ได้ อืมโอเค ฉันรอเธอกลับมา
Warning! Warning! The airframe is about to disintegrate.
โจเย่ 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 เธอสัญญาว่าจะกลับมาแต่งงานกับฉัน งานแต่งงานก็สายแล้ว กลับมาเร็วๆนะ เวินหนิง ฉันไม่สามารถตายที่นี่ได้ เวินหนิงยังรอฉันอยู่ เวินหนิง ทำไมเจ้าบ่าวยังไม่มา เกิดอะไรขึ้น ใช่แล้วเจ้าบ่าวอยู่ไหน ใช่ งานแต่งงานก็สายแล้ว ไม่มางานแต่งงานเหรอ อยากจะแต่งงานไหม ตอนนี้กี่โมงแล้ว ทำไมเจ้าบ่าวยังไม่มา คงไม่ใช่ คงจะถอนตัวจากการแต่งงาน ได้ยินมาว่า เจ้าบ่าวตั้งแต่เด็กก็เป็นคนดื้อ คุณหนูจากตระกูลเวิร์น ถ้าถูกคนแบบนี้ ถอนตัวจากการแต่งงานต่อหน้าคนมากมาย ชื่อเสียงนี้ และหน้าตา ก็จะถูกทำลายหมด ใช่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พ่อของคู่มั่น เสี่ยวเย่ต้องมีธุระที่ทำให้ล่าช้าแน่ เขาต้องกลับมาแน่นอน ฉันรู้ลักษณะงานของเขา รออีกสักครู่ เขาต้องรีบกลับมาแน่นอน อืม โจเย่มาแล้ว มาแล้ว นักเรียนมู่ เสี่ยวมู่ เธอเดินมาผิดที่แล้ว งานแต่งงานของคุณอยู่ข้างๆ ฉันไม่ผิดทาง เสี่ยวหนิง แต่งงานกับฉันเถอะ นี่ไม่ใช่มู่จางกวนเหรอ นี่ เขามาทำอะไร มู่จางกวน กรุณาอย่าล้อเล่นแบบนี้ คู่มั่นของฉันจะมาถึงแล้ว กรุณาออกไป โจเย่เหรอ เขาจะไม่กลับมาอีก เพิ่งได้รับข่าว เครื่องบินรบที่โจเย่ขับ ตกลงมา ขับเครื่องบิน ขับตก เจ้าบ่าวคนนั้น ไม่มีซากศพเหลืออยู่ นี่ นี่มันเป็นไปไม่ได้ คุณบอกว่างานแต่งงานนี้เกิดเรื่องแบบนี้ ช่วงนี้ เครื่องบินเฉพาะกิจของหน่วยรบในฮอก ในระหว่างการต่อสู้ ประสบอุบัติเหตุและสูญหาย กำลังค้นหาเพิ่มเติม ตามข้อมูลที่ได้รับ หัวหน้าทีมในฮอกโจเย่ เครื่องบินรบของหน่วยในฮอกสูญหายหัวหน้าทีมโจเย่ เซียวหนิง ถึงแม้ว่าโจเย่จะตาย แต่ฉันยังอยู่ มา ตามฉันมาเถอะ ฉันจะมอบให้คุณอีกครั้ง ชีวิตที่มีความสุขและสมบูรณ์แบบ มู่ คุณพูดอะไรไม่เข้าท่า บอส จริงๆแล้วฉันกับเซียวหนิง มู่จังกวนคุณพูดอะไร ฉันมีสามีแค่คนเดียว สามีของฉันจะไม่ตาย โจเย่จะไม่ตาย เขาบอกว่าเขาจะกลับมาแต่งงานกับฉัน เซียวหนิง ประถม เวินหนิง ผู้ชายของคุณตายแล้ว มาขโมยสามีของฉัน ทำไมถึงมีคนมาอีกคน นักเรียน เธอให้คุณกินอะไรเข้าไปกันแน่ ทุกคน พวกคุณเห็นกันใช่ไหม คุณหนูเวินคนนี้ เธอให้สามีของฉัน กินยาหมายเลขอะไร ไม่ว่าฉันจะขอร้องยังไง ขัดขวาง สามีของฉันยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อมาหาเธอ หวานซิน เป็นฉันและเซียวหนิงที่ทำให้คุณเสียใจ ฉันจะสู้กับคุณ หวานซิน ฉันและเซียวหนิงคือความรักที่แท้จริง ฉันขอโทษคุณ แต่ฉันไม่สามารถ ขอโทษเซียวหนิงนะ มู่ถังเซิง ช่วยให้เราได้สมหวังเถอะ มู่ถังเซิง ไอ้ชั่ว กล้าหลอกเอาเงินแปดแสนของหลานฉันไป คุณนี่ต้องการให้เมียฉันตายเลยหรือ พวกคุณทำอะไรอยู่ มู่ถังเซิง ตอนนี้ฉันสั่งคุณ รีบพาทั้งสองคนนี้ออกไป ครอบครัวเวินของพวกคุณ ทำไมถึงมี ลูกสาวที่ไม่รู้จักละอายแบบนี้ ทำให้หลานชายของฉันเดือดร้อน ยังกล้าทำตัวเกเรกับหลานชายของฉันอีก สมควรแล้วที่เธอเสียผู้ชายไป ทั้งหมดเป็นผลกรรม